ครับ อันนี้เดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการ test ขี่กันนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตแยกคลิปออกมานะครับ มันจะได้ไม่ยาวจนเกินไป นะครับ Suzuki V-Strom นะฮะหกห้าศูนย์ รถดี อีกรุ่นหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้ไปทดสอบขี่มานะฮะในถนนในซอยก็ มีความเรียบนะครับ มีความเรียบอยู่ในระดับที่ดี ประมาณหนึ่งนะฮะ รถ รถนิ่งมากนะฮะช่วงล่าง นิ่งมากนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทำการ ติดตั้งโช้ค Yss นะครับที่สามารถปรับได้ทั้งค่า Rebound และค่า Compression ค่านี้เป็นค่าที่ ที่ผม test ขี่แล้วผมชอบนะครับ อันนี้ว่า ลูกค้าก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนได้นะครับปรับเปลี่ยนได้ ถ้าขี่แล้วเรารู้สึกว่ามันมันยังไม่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 ชอบเรื่องค่า Compression ค่า Rebound นะปรับเปลี่ยนได้ ไม่เสียนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าโช้คหน้าก็ถูกอัปเกรดมานะครับ เป็นชุดสปริง kit นะครับ พร้อมระบบ พี ดี Valve ของ Yss ทั้งเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ modify ระบบช่วงล่างมาครบนะครับ ทั้งหน้าหลัง นะครับ ก็ทำให้ขับขี่ได้อย่างมีความสุขสนุกมากขึ้นนะครับ สนใจก็ แวะเข้ามาปรึกษาได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่โช้คด้านหน้านี้รู้สึกว่า ค่าแซกนี่น่าจะน่าจะต้องปรับอีกนิดหนึ่งเพราะว่าอันเนี้ยเป็นค่าที่ เป็นระดับที่ standard โรงงานมานะไม่ได้ปรับ นะครับ ก็คงจะ คงจะเข้าร้านที่ ที่ใส่ใส่ให้นะใส่ให้ใส่สปริงให้นะ ตวงน้ำมันใส่แล้วก็จบแค่นั้นนะครับ ก็เดี๋ยวลอง ให้ลูกค้ามาลองนั่งดูฮะ เดี๋ยวผมเซ็ตแซกให้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สนใจก็แวะมาขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ